สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ พอดีช่วงที่มีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแม่กิ่งก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ได้ไปทำบุญให้กับบุญมีค่ะทำสังฆทานให้กับบุญมีเนาะพอกลับมาก็อานิสงส์แรงค่ะ บุญมีช่วยให้น้องๆได้มีอาหารกินค่ะ มีผู้ใหญ่ใจบุญส่งอาหารแม็กซิม่ามาให้อีกกระสอบอีก2กระสอบค่ะ เป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจมากๆ บุญมีช่วยให้น้องๆได้มีอาหารได้กินค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ด้วยนะคะ ที่สั่งอาหารแม็กซิม่ามาให้ค่ะ ท่านไม่ได้แจ้งแม่กิ่งมาค่ะ ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งก็เมตตาให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารให้เด็กๆอีกค่ะ แม่กิ่งก็เลย ได้ไปซื้ออาหารให้กับเด็กๆค่ะ ท่านสมทบทุนมาค่ะ ก็เลยแม่กิ่งก็เลย ออกจากวัดเสร็จก็เลยไปซื้ออาหารเลยค่ะ ออกจากวัดเสร็จก็เลยไปซื้ออาหารให้กับลูกๆเลย เพราะว่าบางส่วนแม่กิ่งก็เอาไปทำบุญเนาะ แม่หวีขนให้กำไรทองนะลูกนะ อุ้ยหวีขนให้กันหวีขนให้กัน หวีขนให้กัน พี่ทิวรอคิวก่อนนะหวีให้กำไรทองก่อนนะ ชอบเหรอลูกกำไรทองชอบใช่ไหม อ๋อกำไรทองชอบให้แม่หวีขนขนร่วงเป็นหย่อมๆนะคะ ขนร่วงเป็นหย่อมๆก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ น่าจะผัดขนแหละกำไรทองเพราะเขาเป็นเอดแมวเนาะ ทองกวาวก็รอคิวก่อนนะลูกทองกวาวก็รอคิวก่อน คิวใครคิวมัน วันนี้พอมีเวลามานั่งหวีขนให้ลูกนะคะ อ้อนมากมายเหมือนกันทองกวาวทองกวาวก็รอคิวก่อนลูกรอคิวก่อน ออกทองกวาว ทองกวาวให้พี่ทำก่อน ให้แม่หวีขนให้พี่ก่อน โกงตูดให้หวีเลยนะคะโกงตูดให้หวีเลย แม่ก็ถ่ายไม่ค่อยถนัดอยากจะให้พ่อแม่แม่ได้เห็นได้เห็นกำไรทองความน่ารักของเขานะคะ แมววิเชียรมาศหนึ่งเดียวในบ้านของเรานะคะสำหรับกำไรทอง เป็นแม่ของทองแท้ทองแท่งทองมีทองมาศนะคะ หัวกระทุ้งแม่ลูกเอาหัวกระทุ้งแม่หัวกระทุ้งแม่ หัวกระทุ้งแม่ เกิดกิ้งใหญ่เลย รอคิวรอคิวรอตามคิว ดูนะคะเกือกกิ้งหลังจากที่แม่หวีขนให้ จ๋าจ๋าทองสุกก็รอคิวก่อนลูกให้แม่กำไรทองก่อน ให้แม่หวีขนให้แม่กำไรทองก่อนนะ นะลูกนะ นอนเกือกกิ้งใหญ่เลยนะคะมีความสุข ชอบให้แม่หวีขนแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะแต่หลังๆแม่ไม่ค่อยมีเวลาได้หวีให้ แต่ต่อไปแม่จะหวีให้หนูบ่อยๆนะลูกนะ ต่อไปจะหวีให้บ่อยๆ มองน้องเหรอลูกมองทองกวาว กำไรทองน้องมองทองกวาว เห็นเขามีความสุขแล้วก็ดีใจนะคะ สำหรับกำไลทองเขาก็เป็นแมวอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นแมวอีกตัวหนึ่งที่เขาผ่านความเป็นความตายมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เขาคลอดลูกเนาะ ตอนนั้นก็เกือบไม่รอดนะคะแต่เขาก็สู้มาเหมือนกันสู้มาเพื่อลูกเขา คลอดลูกได้เดือนหนึ่งค่ะคลอดลูกได้เดือนหนึ่งเกือบไปไม่รอดเหมือนกัน พอ สู้มาแม่กิ่งเห็นเขาสงสารเขาสงสารที่เขาสู้มาเพื่อลูกเขานะคะแล้วเขาก็เป็นแมวที่กินอาหารยากทุกวันนี้แม่กิ่งก็เลยต้องซื้ออาหารที่แพงๆให้เขากินคนเดียวเลยนะคะเพราะว่าคนอื่นกินไม่ไหวเพราะว่าซื้อให้เขากินคนเดียว เพราะว่าอาหารอันนั้นก็ตกชิ้นละ เกือบ30 บาทเลยนะคะ สำหรับกำไรทอง แกล้งน้องเหรอลูกฮะ อ๋อแกล้งน้อง ทองสุกอยากให้แม่หวีขนให้บ้าง ทองสุกนะคะ อำน้อยของแม่กิ่ง อ่ะพี่ทิวพี่ทิว พี่ทิวรออยู่เหรอลูกอ๋อพี่ทิวรออยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ทิวก็ชอบนะคะชอบมากๆมันเหมือนกัน อ้าวลุกเสร็จแล้วอ่ะกำไรทองเสร็จแล้วก็ลุกลูกเดี๋ยวแม่จะหวีให้พี่ทิว นะ แม่กิ่งก็ไม่ทราบนะคะว่า แมวที่เขาเป็นเอดแมวเนี่ย ขนเขาร่วงเนี่ยเพราะอะไรเนาะ เนี่ยขนเขาร่วงเป็นหย่อมๆนี่เพราะอะไรนะคะ แต่ว่าอย่างอื่นดูน้องก็แข็งแรงดีนะคะน้องไม่มีอาการที่จะป่วยอะไรเลยนะคะ แต่งตัวก่อนแม่หนูขอแต่งตัวก่อน น้องก็กินได้เล่นได้ค่ะกินได้เล่นได้ปกตินะคะ สำหรับแม่กิ่งคิดตอนนี้แม่กิ่งคิดว่าน้องผัดขนค่ะคิดว่าน้องผัดขนเนาะ แต่มันก็ร่วงหย่อมๆหายเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะรอดูอาการไปนะคะว่าเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ครับรอแล้วครับ แม่หวีขนให้รอแล้วครับ เมื่อกี้เข้าคิวกัน แม่กำไรทองเสร็จก็พี่ทิวพี่ทิวเสร็จก็ทองกวาวทองกวาวเสร็จก็ทองสุกทองสุกเสร็จก็ทองเอกนะคะ กลุ่มพี่น้องกลุ่มนี้ชอบให้แม่หวีขนให้ สบายตัวแล้วใช่ไหม นะลูก สบายตัวแล้วใช่ไหมครับ มองอะไรลูก ฮะพี่ทิวมองอะไร พอแล้วนะขนสวยแล้วลูก เนี่ยสวยแล้วลูก สวยแล้วสวยแล้วขนพี่ทิวสวยแล้ว แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็นำความน่ารักของยายโชคแล้วก็ ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่เจียวมาให้ดูนะคะเป็นน้องแมวของน้องครีมเขานะคะ เป็นน้องแมวของน้องครีมดูแต่ละคนตุมุตะมิปุยมุยปุยมุยกันนะคะ ดูชะเง้อชะเง้อ ว่าไงลูกโอ้ยสามเกลอ สามเกลอไข่เจียวไข่ตุ๋น ไข่ต้มใช่ไหม ใช่บัส ไข่ต้มใช่ไหม สามเกลอนะคะตุตะตุตะ พี่ครีมเลี้ยงน้องดีมากค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความน่ารักของยายโชคนะคะว่าเขามีความสุขแค่ไหนกับการบริฟายบ้านใหม่ของพี่ๆเขานะคะ แล้วก็ความสุขของยายโชคค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ โอ้โหยายโชค นอนสบายจังเลยลูกนอนกระดิกหางดิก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 ดูทีวี มีความสุขมากเลยฮะ โอ้ยใครจะมีความสุขเท่ายายโชคเนี่ย พอดีบ้านยายโชคเขา เด็กๆเขา จัดสรรบ้านใหม่นะคะจัดสรรบ้านใหม่ ยายโชคก็เลยได้พื้นนอนใหม่ใช่ไหมลูก มีความสุขสีเดียวกลมกลืนกันกับยายโชคเลย ใช่ไหม เมื่อกี้ออกไปนั่งเล่นที่หน้าบ้านนะคะ ออกไปนั่งเล่นที่หน้าบ้าน ตอนนี้กลับเข้ามานอน ตอนนี้คือยายโชคกับ B2 มีความสุขที่สุด เพราะว่ายายโชคนอนมุมนี้ ยายสองไอ B2 เขาก็จะนอนที่มุมทางนี้นะคะ เขาจะนอนที่โซฟา สำหรับ B2 ไข่ต้ม ไข่ต้มไปไหนอะลูก ฮะ อาจจะตามไข่เจียวไปเหรอลูก ตามไข่เจียวไป แมวน้องครีมนะคะ แต่ละตัวนี้อ้วนมากๆกระปุกลุกเลย เลี้ยงน้องดีมากค่ะ จะมี4ตัวนะคะ บ้านนี้จะมีแมว4ตัว มี B2 แล้วก็ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไข่เจียวนะคะ แล้วก็พี่โชค อันนี้ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียว จะไปไหน จะไปไหน จะตามหา B2 เหรอลูก ฮะ เห็นพี่บาสบอกว่าติด B2 นะคะ อยากตามหา B2 เดี๋ยวยังไงดูความน่ารักไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฝีมือพี่บาสวาดค่ะ พี่บาสก็จะเก่งในเรื่องการวาดภาพค่ะ แม่กิ่งก็ขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านปลอดภัยในเรื่องแผ่นดินไหวด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆมากค่ะ มีบางท่านก็โทรมาถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ แล้วขอบคุณทุกๆความเมตตาที่มอบให้กับแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ปิดท้ายที่สตูลนะคะ สตูลคนสวยในค่ำคืนนี้ค่ะ แต่งตัวอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าเขานอนกับแม่เนาะ ตอนแรกก็นอนเอกเขนกสบายบนหัวเตียงนะคะ ตอนนี้นางเห็นแม่ยังไม่นอน นางก็เลยลุกมาแต่งตัวที่โซฟาค่ะ ในค่ำคืนนี้สตูลขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านมีความสุขนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณค่ะ หันหน้ามาสิลูก ตุนตุนคนสวยหันหน้ามา สวยแล้วล่ะลูก วันนี้แม่ก็ หวีขนให้เหมือนกันนะคะ สตูล หวีขนให้นางเหมือนกันค่ะวันนี้ นอนหลับฝันดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ